วันนี้มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณสรยุทธอีกแล้วนะฮะ
โอ้นี่ก็ไม่เลิกนะ
คุณสรยุทธ
มีทุกวันเลยเหรอ
คนอื่นเขาเปิดเผยมาผมก็เอามาเล่าต่อนะครับ
มีทุกวันเลย
เหรอ
วันนี้รองศาสตราจารย์ดร.สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์นะครับคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยนะครับบอกว่าได้มีการสำรวจความเห็นของเจ้าของแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงขององค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมด 63 คน ซึ่ง 63 คนนี้เนี่ยเป็นนักศึกษาในหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงของสถาบันวิทยาการตลาดทุนรุ่นที่ 15 เพิ่งจะมีการสำรวจเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับ ซึ่ง ในการสำรวจครั้งนี้เนี่ยคือ ยกเอาบุคคล 2 คนขึ้นมาถามนะฮะคนแรกก็คือนายธีรเดชมีเพียรประธานวุฒิสภา กรณีถูก ชี้มูลความผิดเรื่องออกระเบียบเงินเดือนให้ตัวเองตอนที่ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะ คุณธีรเดชตอนนั้น ก็ลาออกจากประธานวุฒิสภาแต่ว่ายังไม่ลาออกจากสวอ้างว่า ถ้าเกิดจะลาออกจากสวเนี่ยต้องถูกโทษจำคุกก่อนเท่านั้นนะฮะประเด็นนี้เนี่ยในมุมมองทางด้านจริยธรรมเนี่ยนักศึกษา84%เห็นว่าคุณธีรเดชเนี่ยไม่สมควรจะเป็นสวต่อไปมีเพียงแค่13%เท่านั้นที่เห็นว่าควรจะเป็นต่อนะฮะ
อืม
ทีนี้มาถึงกรณีของคุณสรยุทธนะครับ นักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ58% เห็นว่าคุณสรยุทธเนี่ยควรจะหยุดทำรายการข่าวจนกว่าศาลจะตัดสิน
อืม
มีเพียง40%ที่เห็นว่าคุณสรยุทธก็ทำรายการข่าวต่อไปได้
อ๋อ
แล้วก็ถามว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ยเป็นเจ้าของช่อง3เนี่ยนะครับ จะมีจุดยืนต่อเรื่องนี้ยังไง นักศึกษาที่เป็นนักธุรกิจองค์กรขนาดใหญ่60%ตอบว่า จะให้คุณสรยุทธเนี่ยหยุดทำหน้าที่รายงานข่าวจนกว่าจะมีคำพิพากษา มีเพียง
อืม
33%เท่านั้นที่บอกว่าให้คุณสรยุทธเนี่ยทำต่อได้
อืม
แล้วถ้าถามว่าถ้าเกิดคุณบริษัทของคุณเนี่ยเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการของคุณสรยุทธอยู่เนี่ย
โอ้โห เยอะเลยอืม
จะทำยังไง นักศึกษา67%บอกว่าถอนเลยไม่เอาแล้วถอนจากการเป็นสปอนเซอร์เลยมีเพียง
อืม
27% ที่บอกก็สนับสนุนต่อนะฮะ
อืมอืม
อืม
นี่ก็ถามในฐานะผู้ชมรายการด้วยถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชมเนี่ย เห็นว่า ควรจะมีท่าทียังไงต่อถ้าเกิดว่าคุณสรยุทธยังจัดรายการ54%บอกว่าก็ไม่ต้องดูงดดูรายการนี้ไปเลย
อืม
อืมอืม
นี่ฮะ ก็เลยสรุปนะฮะว่ากลุ่มนักธุรกิจแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขามีแนวความคิดเรื่องจริยธรรมและการคอร์รัปชันที่แตกต่างจากนักการเมืองและสว ในกรณีของคุณธีรเดชมีเพียรนอกจากนี้นะครับผู้ตอบส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับเรื่องจริยธรรมทางวิชาชีพมากกว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจในกรณีของคุณสรยุทธและท้ายที่สุดพวกเขาก็มองว่าการทุจริตเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
ครับ
นะฮะ
อ่า